กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมอาจารย์ณัฐกาญจน์นะผอ.สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ทางสำนักวิทยาบริการของเรามีความเป็นยินดีอย่างยิ่งนะครับที่จะจัดสัปดาห์ห้องสมุด ในวันที่ 15-16 สิงหาคมนี้นะครับโดยกิจกรรมเราจะแบ่งออกเป็น 2 วันด้วยกันก็คือวันแรกในวันที่ 15เนี่ยเราจะจัดในส่วนของกิจกรรมซ่อมบำรุงหนังสือและก็ค่ายรักการอ่าน ในส่วนวันที่ 2 วันที่ 16เนี่ยเราจะจัดในกิจกรรมในส่วนของบรรณารักษ์ยุคใหม่กับห้องสมุดมีชีวิตและ กิจกรรม ยุวบรรณารักษ์ขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรม 4 อย่างของสำนักวิทยาบริการของเราในสัปดาห์ห้องสมุดก็คือซ่อมบำรุงหนังสือค่ายรักการอ่านบรรณารักษ์ยุคใหม่กับห้องสมุดมีชีวิตและยุวบรรณารักษ์เชิญชวนทุกท่านที่ให้ความสนใจ นะทางเรายินดีนะครับที่จะทุกท่านเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ นะซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการตั้งใจ นะในการให้บริการ แก่ทุกท่านนะฮะในฐานะที่เราเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น นะเป็นภูมิปัญญาแห่งภาคตะวันออก และสอดคล้องกับปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีนาถในการที่7นะที่ทรง มอบสถานศึกษาแห่งนี้ให้กับชาวจันทบุรีและ ชาวภาคตะวันออกทุกท่านนะครับในการเป็นแหล่งความรู้และการเรียนรู้ เราหวังอย่างยิ่งนะครับว่ากิจกรรมครั้งนี้จะทำให้ ผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านนะมีความสุข และสามารถที่จะนำความรู้นี้กลับไปใช้ในหน่วยงานของท่านได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ